เนี่ยครับ มีกัลยาณมิตรนะครับ เราจะมี Amway นี่ดีนะครับ มันทำให้เราเข้าใจคำว่ากัลยาณมิตร และทำให้เรามีกัลยาณมิตรเพิ่ม ผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นหมอรุ่นเดียวกันเยอะเลยนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยที่สนิทกันนะครับก็มีพี่เชียงกับพี่ดำเนี่ยนะครับ ผมกับพี่เชียงเนี่ย จบศิริราชพี่ดำนี่จบรามมา ถ้านับตั้งแต่เตรียมอุดมมานะครับก็ลองนึกถึงนะครับ เราจะคบกันมาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า35ปีที่เราเป็นเพื่อนกันมา สุดยอดไหม มีความเบิกบานให้ได้ท่องเที่ยวนะต้องเร็วหน่อยแล้วนะครับหมดเวลา ทั้งหมดเนี่ยผมว่าไม่ใช่18รอบโลกแล้วมันน่าจะ20กว่าแล้วอะจำไม่ได้แต่ทุกรูปนะครับไม่ได้สวยทุกรูปแต่มีความทรงจำในรูปทุกรูป นี่คือทริปแรกทริปแรกป้ายแดง เอาถ่ายตรงไหนดีตรงนี้ป้ายแดงไปฮาวาย ครั้งแรกที่ได้ขึ้นเครื่องบินกับ Amway โคตรตื่นเต้นเลย แล้วไม่รู้ตัวนะครับว่าหลังจากนั้นมันจะได้เที่ยว จนขี้เกียจเที่ยวอ่ะ ผมเที่ยวตั้งแต่ปี 41 คิดดูดิถึงตรงนี้กี่ปีแล้ววะ
โหย
22 ปีอ่ะ
20 กว่าปีแล้ว
ทริปฮาวายนะตอนต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นนะ ผมได้ upgrade seat เป็น business บอกหมอไก่บอกว่าอุ้ย Amway เขาซ้อมให้เราเป็นเพชร เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยความทรงจำนะครับเนี่ยทริปที่1ไปฮาวายถ่ายรูปกับอาจารย์ประกอบทุกครั้งนะครับ นี่ปี 45นับเพชรครบแล้ว ขึ้นบนเรือ บรรยากาศดีมากทริปแห่งความทรงจำเรามีธุรกิจเกิน200ล้านครั้งแรกในชีวิต กับบรรยากาศที่สุดฟินแบบนี้阿拉斯ก้าก็ไปมาหลายรอบนะครับรอบนี้รอบแรกไปกัน2คน รอบที่2ก็งอกมาอีก2คนนะครับลูก2คนนะครับตัวยังบวมๆอยู่เลยนะ ตอนนั้นนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าเราอ้วนขึ้น อัพเซาท์แอฟริกานี่ลูกสาวคนโตครับ สุดฤทธิ์สุดเดชนะครับขี่คอผมนะครับ หลับในอ้อมแขนผมทุกคืนที่ไปเที่ยวแบบนี้ ไม่มีกลับก่อนไม่มีนอนก่อน หลับคาโต๊ะทุกที่ ตอนนี้เรียนหมอที่ขอนแก่นปีหนึ่ง เห็นไหมความทรงจำที่แอฟริกาใต้นะครับ ก็นี่ก็ทริป นิวซีแลนด์ นะครับนี่รูปนี้อาจารย์สุเทพถ่ายให้ นะครับ จอดนี่ก็เป็นความทรงจำนี่คือวิวไม่มีอะไรเลยนะครับข้างทาง จอดพักรถแล้วผมก็เป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้อะ hyper เนี่ยเห็นไหมพูดไปก็ต้องเดินไป ชวนลูกสาวไปวิ่ง แล้วหมอไก่เป็นคนถ่ายรูปให้ มันแบบ มันสวยในความรู้สึกมากเลยอะวิวมันไม่มีอะไรนะแต่มัน อิสระมากๆอะ เห็นรูปแล้วนะเราต้องมีชีวิตแบบนี้ให้ได้อิสระนะครับ นะนิวซีแลนด์แล้วก็เครื่องละเล่นเนี่ยกับ Amway ก็เยอะแยะนี่ paragliding ใช่ไหมครับ นี่ก็ Dog Lake ใช่ไหมครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ก็อะไรนะ ที่ไหนนะ ลืมชื่อ ทิพเพชร Lake Louise Lake Louise Lake Louise นะครับโอ้โหบรรยากาศนี่งามมาก บอลลูนครับบาโดเชียนี่ก็โหสุดมหัศจรรย์เลยนะครับ ตื่นตาตื่นใจกับบอลลูนเป็นร้อยๆลูกมากเลยนะครับทริปในความทรงจำทั้งหลายขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับไนกาล่านะครับนั่งเรือมุดน้ำอะไรเนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศแล้วชอบดูบอลชอบเตะบอล ถ้าทริปเรือเนี่ยเอาบอลลูกบอลไปนะครับตัดชุดไปเลยเตะบอลบนเรือนี่ทุกที่นะครับ ไปหมดนี่คือที่ ตอนนั้นทริปลอนดอนนะครับไปดูบอลที่สเปอร์นะครับ แพ้นะนั้นแพ้ นะครับนี่ที่ ดูที่เนินแบกนะครับบาเจนกับเนินแบกนะครับ เนี่ยครับชีวิตก็เป็นอย่างนี้ครับที่โทเลโด สเปนทริปเพชรบริหาร โอ้โหมันเป็นเมืองโบราณที่มันสวยมากๆเลยนะครับ ล่อวัวกระทิง <laughs> ไปล่อวัวกระทิงด้วยนะครับ นี่ก็นอร์เวย์นะครับ จุดที่เป็นมรดกโลก นี่ก็คือนอร์ทเคปนั่งรถไฟนี่โอ้โหนี่ก็รถไฟนี่ก็สุดพีคเลยนะครับสายมรดกเนี่ยมุดถ้ำออกมาเป็นวิวแบบ โอ้สวยมากเลยอ่ะมันมีที่สวยๆนะครับที่เราไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะครับนี่ที่ไอซ์แลนด์นะครับให้ดูไปเร็วๆนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ นะครับอันนี้ก็ ปราสาทชินลงนะครับรูปนี้พฤษณัยถ่ายให้
โอ้สวยจัง
นะสวยมากๆเลยนะครับนี่ก็เยอรมันใช่ไหมครับ เยอรมันนี่ฟินแลนด์โอ้โหฟินแลนด์นี่ทริปนี้สุดฟินมากเลย ต้องไปให้ได้นะครับเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่เราต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับนี่ยังไม่เปิดประเทศเลยฝันถึงไปเที่ยวกันแล้วนะเนี่ย นะครับเนี่ยบรรยากาศสวยไหม
สวย
เนี่ยครับอิสรภาพของชีวิตนะครับ เนี่ยลูกสาวก็โดดลงไป
ยังไม่เห็นพี่กิ่งชุมพร
ทำท่า Snow Angel นะครับ นี่ก็ ล่องทริปเรือเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วนะครับนี่ก็ไปเมดินะครับไปเกาะคาปรี นะครับเนี่ยบรรยากาศไปดูบอลนะชอบดูบอลนะไปดูที่บาซ่านะครับ อันนี้ทริปเพชรบริหารนะครับไปที่แซมเบีย นะครับโอ้ ตอนแรกก็ไม่กล้านะ จูง ขาสั่นเลยนะตอนเดินจูง เนี่ยครับดีไหม บรรยากาศดีไหม นะครับก็เนี่ยนี่ก็นิวซีแลนด์นะครับบรรยากาศวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลย นะครับรูปเที่ยวเยอะมากเลย หมดเวลาแล้วเนอะเราก็ดูไปเร็วๆนะนี่ก็ฝรั่งเศสนะ เจ๋งมากเลยนะไปนั่งที่แบบ ใครจะไปคิดว่าเราจะไม่ได้ดินเนอร์อยู่ตรงนี้ คือสุดยอดมากอ่ะนะครับเป็นความทรงจำที่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนี่ทริปพิเศษนะ A60 ที่ไปซานฟรานนะครับก็เดี๋ยวที่แบบก็จะจัดไปใช่ไหมครับรูปนี้ก็ ผู้ชายหน้าตาดีถ่ายรูปให้นะคุณอังตีนะครับคุณอังตีทั้งหมดนี่อังตีถ่ายรูปให้หมดเลยนะครับ รักได้สวิตกับภรรยาก็เพราะอังตีจัดให้นี่แหละครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะนะครับเนี่ยก็อังตีก็เนี่ยคือมันเป็น A60 นี่นะ A60 เนี่ยมันเป็นทริปที่อยู่ในความทรงจำเลยนะ เพราะว่าเราได้ไปก่อนนะไปกับอังตีกับพึ่งไปกับกุยไปกับฟ้านะครับเราก็ไปเนี่ยนี่เรื่องที่ชอบมากเลยอยากไปครั้งนึงคือไปเช่าบ้านที่เลคทาโฮนะครับ บรรยากาศเนี่ยอยู่ริมทะเลสาบคือมันสวยมากๆเลยเนี่ยเห็นไหมพี่อังตีคนหน้าตาดีนะช่วยถ่ายรูปให้ เนี่ยครับ แล้วก็ไปกับคนที่ รู้ใจ ถ่ายรูปสวย เราก็จะมีรูปไงไม่งั้นไปกันสองคนผมไม่มีรูปมีแต่รูปหมอไก่นะครับ นี่ก็ดูไบใช่ไหมครับเนี่ย ลูกสาวตอนนี้ก็โตอ่ะสูงกว่าแม่แล้วนะครับ ก็ ใกล้จบละ รูปนี้ มันเป็นรูปที่มีความหมายกับผมมากๆเป็นรูปที่ฟินแลนด์ เป็นรูปตอนที่ไปเที่ยวฟินแลนด์เนี่ยแล้วก็เขากลับมาตอน4 ทุ่มมันก็หมดมันก็มืดละ หมอไก่ก็พาลูกสาวคนเล็กนอนนะ คนโตเนี่ยเขายังไม่อยากนอนชวนผมไปเดินเล่น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันก็เดินเล่นแต่ในเมืองแต่ร้านมันปิดหมดแล้ว ผ่านต้นคริสต์มาสเนี่ยเขาก็บอกป้าถ่ายรูปให้หน่อย เราก็บอกเฮ้ยปกติเขาจะแบบลุยๆอ่ะเขาจะไม่สายแบบคิกขุแบบเนี้ยบอกเอาจริงเหรอท่าเนี้ยบอกเอาท่าเนี้ย ก็ถ่ายรูปไป วันรุ่งขึ้นก็เอารูปนี้มาให้ดู รูปนี้ คือรูปที่เฟิร์มเนี่ยไปเที่ยวกับเมย์ครั้งแรกในชีวิต ที่ดิสนีย์แลนด์ของฮ่องกง เขา save ไว้ในมือถือ มันเป็นความทรงจำของเขา เราทุกคนนะครับล้วนมีต้นทุนที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ ผมเชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีต้นทุนอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างนะครับ เราไม่กล้าไม่ตั้งใจกับชีวิตหรอกครับ เพราะถ้าผมไม่ตั้งใจตอนนู้ตอนนี้นะตอนนู้นนะรูปนี้ก็ไม่มี ถ้าไม่ตั้งใจตอน ตอนนี้รูปนี้ก็ไม่มีแต่เราตั้งใจตลอดเวลาไงมันเลยมีรูปสองรูป แล้วเป็นรูปแห่งความทรงจำนี่มันเดจาวูมากเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจไปถ่ายที่เดิม รูปบนเนี่ยรูปคนเล็ก รูปล่างเนี่ยรูปคนโต ที่เดียวกัน เสื้อสีเหมือนกัน สุดมหัศจรรย์ไหม ผมก็ไม่รู้นะถ่ายรูปเสร็จเนี่ยลูกสาวคนโตมาดูป้าดูดิ เหมือนกันเลยแต่นี่เฟิร์มนี่เฟรม เห็นไหม มันมีความทรงจำตลอดทางที่เกาะเกี่ยวเราไว้นะครับ นิวซีแลนด์เหมือนกันครับ มีเฟิร์มคนเดียวนี่เฟิร์มนี่เฟรม นี่นิวซีแลนด์อันนี้เขาตั้งใจไปถ่ายเลย ที่เดิม แต่โตขึ้น สุดท้าย วันที่ผมเจอโอกาสแบบ Amway เนี่ย ผมไม่ได้เข้าใจโอกาสแบบ Amway ตั้งแต่แรก เพราะโอกาสมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะเข้าใจได้เลยและได้ง่ายๆแต่ท่านต้องไม่ลืมครับ อีกฝั่งหนึ่งมันคือวิกฤต มันมีเรื่องโอกาสที่เราต้องเจอ ได้เจอ แล้วเราไม่รู้มันคืออะไร แต่มันก็มีวิกฤตรอเราอยู่โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ตอนที่ผมสมัครปี 40 เนี่ยครับ ผมไม่คิดนะครับว่าโลกยุคถัดไป 20 ปีมันจะมีวิกฤตบานตะไทขนาดนี้ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ ตอนผมสมัครปี 40 ตอนนั้นเนี่ยวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย ผมเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจไม่เข้าใจเรื่องธุรกิจใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นปีที่ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีวิกฤตแล้วมันจะกระทบกับผมยังไง จนกระทั่ง คุณหมอไก่เนี่ย ไปผมจบมาผมรับราชการแต่คุณหมอไก่เอกชน ไป เหมือนกับไปสัมภาษณ์งานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่า อยากให้หมอไก่เนี่ยนอกจากตรวจเด็กแล้วเนี่ยต้องตรวจ ทั่วไปด้วย ก็คือเขาเอาแพทย์ที่ตรวจทั่วไปอ่ะ ตรวจผู้ใหญ่ตรวจทั่วไปอ่ะออก แล้วก็เอาแพทย์เฉพาะทางมาตรวจทั่วไปก็แปลว่าเขาลดต้นทุนผมก็รู้สึกว่าโหนี่คือครั้งแรกที่ชีวิตหมอเนี่ยเจอวิกฤตมากระทบ แล้วหลังจากนั้นดูสิ นี่คือวิกฤตต่างๆที่ตามมาในชีวิตผม ซึ่งถ้าผมไม่รับโอกาสตั้งแต่ตรงนี้ไว้นะครับผมไม่อยากจะนึกสภาพตัวเองว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยมันจะกระทบกับผมแค่ไหน แต่เพราะผมรับโอกาสไว้ตั้งแต่ตรงนี้ครับ ทุกวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย ธุรกิจผมโตขึ้น ปีนี้ปีอะไรครับ63ปี61กับปี63เนี่ย รายได้ผมต่างกัน2เท่า ในระดับ8หลัก คุณว่า Amway ดีไหม ปีนี้ปีวิกฤตโควิดนะครับ เป็นปีที่ผมรายได้สูงสุดตั้งแต่ผมทำ Amway มา ทั้งรายเดือน รายไตรมาสแต่ไตรมาสไม่มีรายปี มันไม่ได้แค่งอกแค่ก้อนเดียวมันโตทุกก้อน ยอดธุรกิจผมโตที่สุด ไอปี45ที่200กว่าล้านเนี่ย มันเป็นแค่เศษของปีนี้ มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ผมบอกกับดาไลน์ว่าตั้งใจนะ เพราะเวลาสำเร็จเนี่ย Amway มันตอบแทนแบบสาสมมาก มันน่าตื่นเต้นมากนะครับ สุดท้ายครับอยากเปลี่ยนชีวิตไหมครับ ถ้าท่านอยากเปลี่ยนชีวิตได้นะครับท่านทำ4ข้อนี้ให้ได้ครับ1คือหาโอกาสให้เจอครับ2คือท่านต้องได้ทำมันครับ3มองให้ออกว่าเรามีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ไหม เพราะบางโอกาส มันเอื้อให้แค่บางคนทำได้ แต่โอกาสแบบ Amway เอื้อให้คนทุกคนทำได้ แล้วข้อ4ครับทำจนถึงครับ สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยเล่นไม่เลิกนะครับก็ มันเลยขอกลับมาหน่อย นะครับ สิ่งที่มันยอดเยี่ยมที่สุดของชีวิตนะครับ คือการที่ใช้สองมือเราเนี่ย สร้างชีวิตเราชีวิตครอบครัวเรา ให้มันสว่างไสวสวยงาม ด้วยสองมือเรานี่แหละสะใจที่สุดครับ รูปนี้ก็เป็นรูปที่แคมป์ ปีที่แล้ว เดี๋ยวเสาร์หน้า ผมคิดว่าผมน่าจะได้ถ่ายรูปใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ รอทุกคนอยู่ให้ถึง วันของท่านนะครับสวัสดีครับ
ใช้ชีวิตเพื่อมีความหมาย